สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ หนังสือเสริมกำลังใจ เรื่องรอยเท้าเล็กๆของเราเอง เขียนโดย วินทร์ เลียววาริณ คบเพื่อนไม่ดีก็เหมือนพบหนังสือที่ทุกหน้าว่างเปล่า และยังอ่านต่อไป กติกา 1. วันนั้นผมเปิดเพลงคริสต์มาสในที่ทำงาน เพื่อนๆมองหน้าผมเหมือนเห็นคนบ้า ใครคนหนึ่งถาม นี่มันเดือนอะไร กรกฎาคม แล้วมึงเปิดเพลงคริสต์มาสทำไม ทำไมเปิดไม่ได้ ยังไม่ถึงคริสต์มาส 2. เคยรู้สึกบ้างไหมว่าโลกของเรามีกติกาในเรื่องต่างๆมากเกินไป กินขนมไหว้พระจันทร์เฉพาะในเทศกาลไหว้พระจันทร์ กินอาหารเจเฉพาะในเทศกาลกินเจ ฟังเพลงคริสต์มาสในช่วงเฉพาะคริสต์มาส ฟังเพลงลอยกระทงเฉพาะในวันลอยกระทง กินข้าวโพดคั่วในโรงหนัง ไวน์ขาวคู่กับปลา ไวน์แดงคู่กับเนื้อ กติกาดังกล่าวนี้ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไร เมื่อเทียบกับกติกาที่ห้ามขับรถฝ่าไฟแดง หรือเมาเหล้าห้ามขับ แต่ทุกวันนี้มีกติกาใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา และมีแนวโน้มว่ากติกาในโลกเริ่มจะคล้ายๆกันทั้งโลก โทรศัพท์มือถือควรถ่ายภาพได้ ออกกำลังกายต้องใช้เครื่องมือออกกำลังกายหรือไปเฮลท์คลับ ตั้งชื่อลูกต้องตรงตามกติกามงคล อยู่บ้านไม่ถูกทิศชีวิตจะฉิบหาย กติกาใหม่ๆเหล่านี้ล้วนวางบนรากฐานของการขู่คนเขลาให้กลัว ผูกทับด้วยการค้า ทว่าเมื่อพิจารณาจากประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ จะพบว่าไม่เคยมีกติกาใดที่เป็นอมตะ แม้แต่กฎหมาย เพราะอะไรก็ตามที่สร้างโดยคน เป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนที่สุด ฉีกทิ้งได้ง่ายที่สุด 3. วันนั้นผมซื้อเค้กก้อนใหญ่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง เพื่อนที่ไปด้วยถามผมซื้อให้ใคร ภรรยา วันเกิดเขาหรือ เปล่า แล้วเนื่องในโอกาสอะไร ไม่มีโอกาสอะไร เขาหัวเราะ เขาเป็นคนพร่ำบอกผมเองว่าคนเราไม่ควรยึดติดอะไร 13 ตุลาคม 2547 เสียน้อยเสียยาก หลายปีมาแล้วตอนย้ายบ้าน เพื่อนคนหนึ่งมอบเครื่องปรับอากาศมือสองเครื่องหนึ่งแก่ผม เพราะเห็นว่าผมยังไม่มีเลยสักเครื่อง เขามีเครื่องปรับอากาศที่ทิ้งไว้เปล่าๆไม่ได้ใช้ประโยชน์ ผมยินดีรับไว้เพราะหมดเงินไปมากกับการแต่งบ้าน เพื่อนก็ใจดีส่งช่างมาติดตั้งให้ด้วย เป็นเครื่องปรับอากาศเครื่องแรกในชีวิตของผม ผ่านไปหลายเดือน ผมพบว่าค่าไฟฟ้าช่วงนั้นขึ้นสูงพรวดพราดจากเดิม10กว่าเท่า ทั้งนี้เพราะเครื่องปรับอากาศเก่าทำงานโดยไม่ตัดไฟเหมือนเครื่องที่ดีซึ่งตัดไฟฟ้าเมื่ออากาศในห้องเย็นแล้ว เมื่อรวมค่าไฟฟ้าทั้งหมดเข้าด้วยกัน รวมค่ารื้อถอน ปรากฏว่ามันแพงกว่าซื้อเครื่องปรับอากาศใหม่เอี่ยม1เครื่อง สุภาษิตไทย เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย นั้นคนโบราณมิได้เขียนขึ้นมาเล่นๆ ทุกครั้งที่กินอาหารและเหลือเศษอาหาร หลายคนจะห่อมันเก็บไว้ในตู้เย็น เนื่องจากผู้ใหญ่สั่งสอนว่าการทิ้งอาหารหรือกินข้าวไม่หมดจานเป็นความสิ้นเปลือง น่าละอายต่อชาวนาที่ทำงานหนักเพื่อปลูกข้าวให้เรา แต่บางครั้งการทิ้งอาหารที่เหลือ โดยที่เรามั่นใจว่าจะไม่กินมันอีกในมื้อถัดๆไป อาจประหยัดทรัพยากรโลกมากกว่า ความจริงก็คือหลังจากเก็บอาหารในตู้เย็นแล้ว ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะกินมันในมื้อต่อไป บางครั้งด้วยความเบื่อ บางทีเพราะลืม ผ่านไปหลายวัน อาหารนั้นไม่สดเหมือนเดิม จึงจำเป็นต้องทิ้งมันไป เมื่อคำนวณค่าพลาสติกห่อหุ้มอาหาร ค่าน้ำยาล้างจาน ค่าไฟฟ้าตู้เย็นเพื่อรักษามันไว้ มักจะมากกว่าค่าเศษอาหารที่ไม่ได้กินจานนั้น ทุกวันปีใหม่หลายคนได้รับของขวัญที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ จะทิ้งก็เสียดาย หรือกลัวเสียน้ำใจผู้ให้ ครั้นเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ ผ่านไปหลายปีก็อาจตัดใจทิ้งมันไป ค่าเสียเวลาเก็บรักษากับการคิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรกับมันตลอดหลายปีนั้น อาจมากกว่าค่าของขวัญชิ้นนั้น คนอีกไม่น้อยซื้อสินค้าลดราคาตามห้าง เพียงเพราะว่ามันถูกมาก เมื่อกลับถึงบ้านก็ไม่ได้ใช้มัน ในที่สุดก็ต้องทิ้ง โครงการในบ้านเมืองเราจำนวนมากเข้าข่ายเสียน้อยเสียยาก ผู้มีอำนาจตัดสินใจไม่กล้าสั่งยกเลิกโครงการเก่าที่ทำไปแล้วส่วนหนึ่ง เพราะกลัวถูกด่าว่าเสียของ ทั้งที่การเดินหน้าในโครงการนั้นอาจทำให้เสียของมากกว่า คู่แต่งงานจำนวนไม่น้อยที่ไม่รักกัน ไม่ยอมเลิกรากัน เพียงเพราะลูก แต่การใช้ชีวิตด้วยกันโดยไม่พูดจากัน ตีหน้ายักษ์ใส่กันทุกวัน อาจทำร้ายจิตใจลูกมากกว่าการเลิกร้างกันไป ในบางสถานการณ์การมองภาพใกล้อาจเห็นรายละเอียดปลีกย่อยชัดเจนก็จริง แต่การมองภาพรวมอาจให้ประโยชน์มากกว่า จุดสำคัญจึงอยู่ที่การรักษาสมดุลของภาพใกล้และภาพไกล คนโบราณมิได้เขียนสุภาษิตขึ้นมาเล่นๆ 16 ตุลาคม 2547 อย่าอ้างว่าเวลาน้อยทำงานอะไรไม่ได้ เวลา1 นาทีของผึ้งสามารถดูดน้ำหวานจากดอกไม้กลับบ้าน 1 นาทีของมดสามารถขนเมล็ดข้าวที่หนักกว่าตัวมันไปไกลโข 1 นาทีของปลวกสามารถสร้างรังของมันให้สูงขึ้น 1 นาทีของแมงมุมสามารถถักทอรังของมันเป็นรูปเป็นร่าง นาฬิกา ผมไม่ได้สวมนาฬิกาข้อมือมาราว 15 ปีแล้ว 10 กว่าปีนี้ผมยังไม่เคยผิดนัดกับใคร ส่วนใหญ่ไปก่อนเวลานัดเสมอ สาเหตุที่ไม่สวมนาฬิกาข้อมือไม่ใช่เพราะแอนตี้คนขายนาฬิกาหรือดัดจริตต่อต้านสังคม ที่หลายคนบ่นว่าตกเป็นทาสของเวลา หรือเพื่อความเท่แต่ประการใด ผมรำคาญกับการสวมสร้อย แหวน หรือการสวมสารเคมีบนร่างกายมานานแล้ว วันดีคืนดีผมมองดูนาฬิกาบนข้อมือแล้วเกิดความรู้สึกว่าน่าจะปลดมันออกได้แล้ว แหวนแต่งงานไม่อยู่ในข่ายนี้ เพราะสวมเพื่อคนอื่น เปล่า ผมยังไม่ได้ปฏิเสธนาฬิกาโดยสิ้นเชิง ตรงข้ามกลับชอบดูดีไซน์นาฬิกาสวยๆ บางครั้งก็ยังซื้อมาดูเล่น เพราะชอบการออกแบบ เมื่อเดินทางข้ามประเทศก็พกมันไปด้วยเพื่อเทียบเวลา แต่ยัดมันใส่ในกระเป๋า ถ้าเช่นนั้นรู้ว่าเป็นเวลาไหนได้อย่างไร ลองไม่ใส่นาฬิกาสักหนึ่งวัน คุณอาจพบว่าไม่ว่าคุณกวาดตาไปที่ไหนก็เห็นนาฬิกา อาคารทุกหลังมีนาฬิกา โทรศัพท์มือถือทุกเครื่องมีนาฬิกา และเกือบทุกคนที่เดินผ่านคุณสวมนาฬิกา นาฬิกาท่วมโลกเสียจนหาคนแปลกหน้าที่มาถามเวลาเราน้อยลงทุกที ทว่านาฬิกาเป็นคนละเรื่องกับเวลา นาฬิกาไม่ใช่เวลา คนที่สวมนาฬิกาจึงไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลา คนที่ตรงต่อเวลาก็ไม่จำเป็นต้องสวมนาฬิกา จริงอยู่โลกของเราตอนนี้ถูกผูกรัดด้วยคำว่าเวลาตั้งแต่ตื่นโดยนาฬิกาปลุกจนเข้านอน 8 นาฬิกาทำงาน 12 นาฬิกากินข้าวเที่ยง 17 นาฬิกาเลิกงาน แต่ความจริงก็คือไม่มีใครหนีตารางเวลาของโลกพ้น ต่อให้เป็นคนที่ไม่ต้องทำงานใต้แรงกดดันของเวลา กระทั่งคนที่อยู่คนเดียวในเกาะร้าง ก็ต้องเกี่ยวข้องกับเวลาไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ดอกไม้ออกดอกเฉพาะบางเดือน สัตว์ป่าผสมพันธุ์บางเวลา ชาวนาปลูกข้าวเกี่ยวข้าวได้เพียงบางเวลาของปีเท่านั้น ชาวสวนเก็บผลไม้ในบางฤดูกาล พวกเขาอาจไม่มีนาฬิกา แต่พวกเขากลับตรงต่อเวลาอย่างที่สุด การตรงต่อเวลาจึงไม่ใช่การตกเป็นทาสของเวลา ผู้ที่เป็นทาสของเวลาคือพวกที่ดูเหมือนจะทำงานอย่างตรงเวลา เช่น หากไม่ถึง 8 นาฬิกาจะไม่ยอมเปิดสำนักงานหรือไม่เริ่มทำงานอย่างเด็ดขาด และเมื่อนาฬิกาชี้ที่เวลาเลิกงาน ลานทำงานในตัวของพวกเขาก็หยุดเดินทันที มนุษย์เรามีข้ออ้างเสมอในแทบทุกอย่าง เห็นการตรงต่อเวลาเป็นการตกเป็นทาสของเวลา นิยมละลายชีวิตด้วยการฆ่าเวลา ยังไม่หนำใจก้าวไปปรับเวลาของธรรมชาติ โดยการทำลายระบบนิเวศอย่างสาหัส จนฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล และทำลายธรรมชาติอย่างมโหฬาร ส่งผลให้ชีวิตอื่นต้องเลิกตรงต่อเวลาไปด้วย หลายชีวิตถึงขั้นสูญพันธุ์ ใช่ หาคนแปลกหน้ามาถามเวลาเราน้อยลงทุกที 20 ตุลาคม 2547 วันหมดอายุ สินค้าส่วนใหญ่โดยเฉพาะอาหารมีวันที่กำกับบนฉลาก เรียกว่า expiry date วันหมดอายุ บางคนทิ้งอาหารทันทีที่เข็มนาฬิกาข้ามพ้นวันหมดอายุไปเพียงวินาทีเดียว expiry date มี2อย่าง 1 คือหมดอายุโดยธรรมชาติของสังขารของมัน แสดงออกด้วยการบูดเน่าเสื่อมสลายทางกายภาพ อีกหนึ่งคือหมดอายุโดยความเชื่อ คือการตัดสินใจให้บางสิ่งบางอย่างจบชีวิตด้วยตัวเราเอง บางครั้งระยะห่างระหว่างสองวันหมดอายุนี้ ยาวไกลนับหลายสิบปี หรืออย่างน้อยก็นานพอที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆในชีวิตมากมาย Expiry date ของชีวิตทำงานเรียกว่าเกษียณ เป็นวันที่สังคมบอกคุณว่าชีวิตของคุณจบแล้ว เราไม่ต้องการใช้บริการของคุณอีกต่อไป สวัสดี พูดง่ายๆคือถ้าคุณตายไปในตอนนี้โลกก็ไม่เสียดาย จึงไม่แปลกที่บางคนเมื่อผ่านวันเกษียณได้เพียงวันเดียวก็เกิดความหดหู่ ชีวิตก็ไร้ความหมายทันตาเห็น นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล เจมส์ วัตสัน ผู้ร่วมค้นพบ DNA เคยกล่าวว่า จงอย่าได้เกษียณเป็นอันขาด สมองของคุณต้องออกกำลัง ไม่เช่นนั้นมันจะฝ่อ นาฬิกาชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่คนที่กำหนดวันหมดอายุคือตัวเราเอง นักแสดงตลกจอร์จ เบิร์นส์บอกว่า อายุสำหรับผมไม่มีความหมายอะไร ผมไม่มีทางแก่หรอก ผมทำงานตลอดเวลา ผมเคยแก่ครั้งเดียวเมื่อผมอายุ 21 และตกงาน ถ้าคุณยังคงทำงานอยู่ คุณก็ยังคงความหนุ่มสาว จอร์จ เบิร์นส์ตายเมื่ออายุ 100 ปี ลานชีวิตของเราต้องไขทุกวัน หยุดเมื่อใดเข็มนาฬิกาก็ไม่มีแรงทำงานต่อไป วันหมดอายุของหลายคนเกิดขึ้นตั้งแต่วัยหนุ่มสาว ในวันที่พวกเขาตัดสินใจเชื่อว่าชีวิตของตนเองไร้ค่า และเลือกจมชีวิตในอบายมุข 25 ตุลาคม 2547 ใบไม้เก่าร่วงหล่นจากต้นลงสู่โคนเพื่อเป็นปุ๋ยให้ตัวมันเอง ประสบการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตเป็นอาหารวิเศษให้เราเจริญเติบโตขึ้น คิดยาก คิดง่าย เมื่อนักบินอวกาศอเมริกันขึ้นไปลอยล่องท่องสวรรค์ พวกเขาพบว่าปากกาลูกลื่นที่นำขึ้นไปเขียนไม่ออกในสภาพไร้น้ำหนัก นาซาจึงพัฒนาปากกาที่สามารถเขียนได้ในอวกาศ ปากกานี้ทำงานได้ในทุกอุณหภูมิ ทุกสภาวะ ตีลังกาเขียน แม้กระทั่งเขียนใต้น้ำ หมดเงินพัฒนาไป 12,000 ล้านดอลลาร์ พวกนักบินอวกาศรัสเซียใช้ดินสอ เรื่องที่เล่ามานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือขำขัน ชี้ให้เห็นว่าบ่อยครั้งเจตนาและความคิดที่ดีไร้ผล เพียงเพราะคิดให้ยากไป ทุกวันนี้หลายคนหลายองค์กรทำตัวแบบนาซาดังเรื่องที่เล่า ค่ารถเข้าเมืองไปซื้อสินค้าลดราคา แพงกว่าส่วนลดที่ได้ กรงล้อมต้นไม้เล็กๆริมถนนราคาแพงกว่าต้นไม้ ราวเหล็กกั้นคนข้ามถนนไม่ได้แก้ปัญหาคนข้ามถนนนอกทางม้าลาย ป้ายบอกปริมาณสารพิษในอากาศไม่ได้ช่วยลดอากาศพิษ นักการตลาดใช้จุดนี้ปั่นผู้บริโภคอย่างง่ายดาย บ่อยครั้งแจกสินค้าให้ฟรี แต่ไปหากำไรจากค่าสินค้าค่าบริการที่ซ่อนอยู่อย่างแนบเนียน เช่น ราคาหมึกพิมพ์แพงกว่าเครื่องพิมพ์ ราคาค่าบริการโทรศัพท์สูงกว่าเครื่องโทรศัพท์เป็นต้น การคิดให้ยากเข้าไว้รวมไปถึงป้ายโฆษณาที่เกลื่อนเมืองรกตา เพราะเจ้าของต้องการใส่ข้อมูลมากเกินไป สินค้าจำนวนมากแข่งกันว่าใครมีคุณสมบัติมากกว่ากัน ทั้งที่คนใช้งานอาจไม่จำเป็นต้องใช้มันเลยตลอดชีวิต ที่ตามมาคือความสิ้นเปลืองทั้งทรัพยากรธรรมชาติและเงินตรา บางทีเราชอบคิดให้ยากเข้าไว้ ยิ่งซับซ้อนยิ่งดี แสดงว่าฉลาด แต่ความจริงคือทางที่ง่ายที่สุดมักดีที่สุด หลายครั้งหลายคนพยายามชักชวนให้ผมใช้เครื่องปาล์มสุดเท่ ผมไม่ได้ปฏิเสธเทคโนโลยี แต่ยามที่ไอเดียในหัวผุดพุ่งขึ้นกะทันหัน ผมใช้ปากกาจดมันลงบนฝ่ามือของตัวเองเร็วกว่า 30 ตุลาคม 2547 สายรุ้ง หลังจากการแสดงคอนเสิร์ตของฟริตซ์ ไครสเลอร์จบในคืนนั้น แฟนคนหนึ่งเดินไปหานักไวโอลินชื่อก้องโลก บอกว่า ผมจะยอมเสียเวลาทั้งชีวิตของผมเพียงเพื่อที่จะเล่นไวโอลินได้สวยงามอย่างที่คุณเล่น ไครสเลอร์มองหน้าคนถามและตอบว่า ผมก็ได้ทำอย่างที่คุณว่าแล้วครับ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ในอดีตทำงานหนัก คนเหล่านั้นในส่วนลึกภูมิใจในตนเอง จะมีอะไรน่าภูมิใจไปกว่าการวิ่งเข้าเส้นชัยจากการฝึกฝนหนัก ไม่ใช่จากยาโดป การสร้างตัวจากสองมือเปล่าในยุคก่อนเป็นเรื่องธรรมดา คนที่เดินทางมาเมืองไทยแบบเสื่อผืนหมอนใบก็มีสิทธิ์สร้างฐานะเช่นเดียวกับทุกคน เราเรียกการแข่งขันแบบนี้ว่า fair fight การสู้กันอย่างยุติธรรม ไม่มีลับลมคมใน ใครเก่งกว่าขยันกว่าก็ชนะไป ผมไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง แต่โชคดีที่เกิดมาในครอบครัวที่สอนว่าทุกอย่างต้องทำงานหนักเพื่อที่จะได้มา ไม่มีทางลัด ไม่ต้องพึ่งยาโดป น่าเสียดายที่ค่านิยมเชยๆนี้เปลี่ยนไปมาก วันนี้คนที่สังคมยกย่องคือคนที่ฉลาดพอที่จะสร้างฐานะของตนโดยเร็วที่สุด ไม่ว่าจะเลือกใช้วิธีสกปรกหรือทางลัดเช่นไร การรวยจากธุรกิจผูกขาด การรวยจากการเล่นหุ้น การรวยจากการฮั้วกัน การวิ่งเต้น การคอร์รัปชัน เหล่านี้ถือเป็นความฉลาดน่ายกย่อง น่าเจริญรอยตาม สำหรับพวกเขา fair fight นั้นเป็นเพียง fool fight สู้แบบคนโง่ สื่อบันเทิงล้วนกระหน่ำภาพของซินเดอเรลล่าที่สามารถรวยทางลัด พบเจ้าชายในฝันผู้สามารถช่วยเธอและมีความสุขตลอดกาล ค่านิยมแสนเท่นี้ทำให้ช่องว่างของสังคมถ่างกว้างออกทุกที ดอลลี่ พาร์ตัน นักแสดงนักร้องเคยบอกว่า ที่ฉันเห็นก็คือถ้าคุณอยากได้สายรุ้ง คุณก็ต้องสร้างฝนขึ้นมาก่อน แน่นอนคุณสามารถสร้างสายรุ้งได้ด้วยวิธีอื่น เช่น ฉายภาพสายรุ้งบนจอ หรือผ่านผลึกแก้ว แต่สายรุ้งของแท้จากสายฝน อย่างไรก็แตกต่างจากสายรุ้งปลอมๆ มันเย็นฉ่ำกว่า 3 พฤศจิกายน 2547